นี้นะคะลิต้าจะพากวินออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะแล้วแน่นอนเลยค่ะทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยคนจะถามว่าพกอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกว่าพกอะไรไปบ้าง และลิต้าเลือกใช้กระเป๋าใบนี้ค่ะ ใบเดียวเลยนะคะ ใบใหญ่ใบนี้นะคะ เป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะของละมุนนะคะที่ X กับ Disney นะ เป็นลายจากหนังโปรดของลิต้าเลยนะคะ ก็คือ Alice in Wonderland สวยมากนะคะลายนี้แล้วที่สำคัญก็คือใหญ่มากแล้วก็คุณภาพดีนะคะ ผ้าหนาแล้วก็น่าจะยัดทุกอย่างใส่ไปในนี้เลย โอเคมาดูกันนะคะว่าลิต้าเอาอะไรไปให้กวินบ้างนะคะ ก็เริ่มจากเสื้อผ้าหนึ่งชุดนะคะน่ารักน่ารักนี่เลยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้กวินฟันขึ้นแล้วนะคะ กวินจะชอบกัดมากๆเลยก็พวกยางต่างๆ ให้กวินกัดเนาะแล้วก็ที่เราชอบมากๆนะคะ ก็คือผ้าคลุมให้นมลายนี้เลยน่ารักมากๆนะคะดัมโบ้นะคะน่ารักไหมคะ ก็พกไปด้วยนะคะ แล้วก็กระดาษเปียกนะคะสำคัญมากๆเผื่อกวินทำอะไรเลอะเทอะนะคะ ก็ใช้อันนี้เลย เวลาออกไปข้างนอกนะคะ อาหารว่างก็จำเป็นมากๆเลยถ้าชอบกระเป๋าที่เก็บอุณหภูมินะคะ แล้วก็ของละมุนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ชั้นแบบนี้เลยเลยจะเอาอาหารไว้ข้างล่างนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถเก็บอุณหภูมิได้ถ้าเป็นอาหารร้อนเนี่ย2-3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าอาหารเย็น 6-8 ชั่วโมงเลย ลายน่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะ เป็นลาย Alice in Wonderland นะ ลายน่ารักมากๆเลยนี่ น่ารักไหมคะ มี3ลายนะ นี่ลิต้าชอบมากๆเลย และข้างบนนะคะลิต้าจะใส่พวกจานช้อนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำ แล้วแน่นอนนะคะ เอา baby wipe ใส่เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ้ากันเปื้อนของกวินก็ใส่ในนี้ด้วย ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะกวินคะ เนี่ยจุมากๆเลยเห็นไหมคะ ข้างนอกกันดีกว่าเห็นไหมคะจุมากๆเลยมีทุกอย่างในนี้เลย กวินก็พร้อมเดินทางแล้วเนอะ เย้ บ๊ายบาย